เฮ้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  เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Pony ที เอช Shop วันนี้นะพี่ไบค์มาไลฟ์ขายของนะ จริงๆ นี่ไงไลฟ์อยู่ใน Facebook ด้วยนะครับ นี่ไลฟ์ขายของด้วยใน Facebook ว้ายเห็นนะพี่โกนิดนึงอยู่ในอยู่ในมือถือดีนะฮะพี่โกใส่เสื้อนะครับ อ่ะวันนี้นะฮะเราจะมาไลฟ์ขาย Hairdorable Series สอง นะครับ ซึ่งมี number อยู่นะทั้งหมดหก number นะฮะตอนนี้พี่ไบค์ขายไปได้แล้วมี number สามห้าหกนะฮะพี่โกแยกให้หน่อยสามห้าหกนะฮะ
สามกับสามห้าหกเหรอ
ใช่สามห้าหกแล้วก็ยังเหลืออีกสามกล่องนะฮะ ใครใครที่อยากจะซื้อนะมาซื้อได้นะฮะ <laughs> กล่องละ หนึ่งพันเก้าสิบบาทฮะเราจะมีความขายของกับทาง Facebook นะฮะอ่ะอันนี้พี่โกเอาลงไปก่อน
อ่ะตอนนี้คือให้ขายใน Facebook เลย
อ่าวันนี้ให้ขายใน Facebook เลยนะครับนะนี่นะฮะตอนนี้เราจะไลฟ์แกะอันนี้คือสามอันที่พี่ไบค์ขายได้แล้วนะครับแล้วก็พี่ไบค์กำลังจะแกะโชว์ให้ลูกค้าดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆใน Facebook นะฮะตอนนี้เนี่ยไบค์ไลฟ์อยู่ใน YouTube ด้วยนะฮะน้องๆดูว่าเวลาเราขายของเราน่ารักแค่ไหนนะฮะ <laughs> อ่ะแกะเบอร์สามก่อนเลยแล้วกันนะฮะเบอร์สามได้ลำดับไปสามห้าหก
ของใครอ่ะ
สามเป็นของพี่หนึ่งนะฮะนี่เบอร์สามนะครับอ่ะให้ดูนะครับนี่เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามโอเคอ่ะพี่โกอันนี้ออกแล้วพี่โกคอยหยิบให้เรา อึ๊บ เราไม่มีกรรไกรนะฮะเราก็จะใช้หวีนะครับในการตัด
ทำไมถึงแกะของพี่หนึ่งก่อน
เห็นไหมหวีเหล็กดีมากไม่รู้เหมือนกัน
มีน้องถามว่างาน แอล โอ แอล วันไหน
งาน แอล โอ แอล ฮะ
ยังไม่มีเนาะยังไม่มีกำหนด
ยังไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัว
ครับอเลิฟ
Scarf a Love นะครับน้องๆไปดูอ่าที่เซ็นทรัลเวสเกตวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะไปเจอกับพี่ไบค์ได้เลยที่ไปแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้เบอร์สามนะครับเบอร์สามเรามาลุ้นกันดีกว่าเฮ้ย
ยังทันครับเพิ่งไลฟ์สด
เพิ่งไลฟ์สดนะฮะเพิ่งไลฟ์สดกำลังไลฟ์อยู่นะฮะวันนี้เรามากันดึกๆสำหรับน้องๆที่ชอบนอนดึกนะน้องๆบอกว่าปิดเทอมนอนดึกก็เลยมากันดึกๆนะฮะฮึบให้ย่า
กำลังไลฟ์อยู่ ฉากอะไรอ่ะ
ฉากเป็นฉากคอนเสิร์ตนะฮะเป็นฉากคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
oh my god นะฮะแกะตัวเลยเนาะพี่โก ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
ไม่ใช่แกะตัวเลยพี่โกแกะตัวเลยพี่หนึ่ง
แกะตัวเลยพี่หนึ่ง
อันนี้ของพี่หนึ่งใช่ไหม
อ้าว
อะไร
จะบอกว่าของออสเตรเลียล็อตนี้มีให้ลุ้นทุกตัวเย้ <laughs> แต่ว่าพี่หนึ่งมาลุ้นกันหนึ่งสองสาม
พี่หนึ่งซ้ำ หรือเปล่า ซ้ำ
ตัดอุ้ยดึงไม่เอาเอ้ยเย้ นี่ ตัวนี้เลย น้องเนลล่านะฮะ
เฮ้ยเนี่ยล่าตอนนี้พี่หนึ่งนับยัง
ได้แล้ว <laughs> พี่หนึ่งซ้ำนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้แบบว่าแลกกันนะนี่เนลล่าตัวนี้น่ารักมากเนลล่าเซเลอร์มูนนะน้องๆน่ารักมากเลยเนลล่าเซเลอร์มูน พี่หนึ่งบอกว่าอย่าให้ฉันตื่นเต้นนะฮะ เดี๋ยวฉันหัวใจวาย อ่ะต่อไปของน้องน้องฝ้ายน้องฝ้าย
ใครจะเอาอีกไหม
น้องฝ้ายเบอร์หกตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งสองสี่นะฮะของน้องฝ้ายเบอร์หกพี่โก
หนึ่งสองสี่ เบอร์หกอ่ะ
อ่าอันนี้ของพี่หนึ่งเก็บไปก่อนหรือว่าเราเราจะโชว์ก่อนตั้งตั้ง stand โชว์เนาะอ่ะพี่โกตั้ง stand โชว์
เหลือเบอร์หนึ่งน้ำหนักสองห้าหกจุดศูนย์หกใครเอาบ้าง พี่โอม พี่โอม ล็อตนี้ของออสก็จริง แต่ว่าได้ตัวที่ไม่ซ้ำกับล็อตออส่ปกติ
ใช ใช่แล้วเย้ เย้
พี่โอมเอาหรือเปล่า
ดีใจ อ่ะต่อไปนะฮะแกะเลยแกะต่อเลยอยากแกะนะฮะเบอร์หกนะฮะเป็นของน้องฝ้ายนะฮะเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกนะฮะตอนนี้เรามีสองกล้องนะฮะเราก็จะต้องโชว์สองกล้องเลยนะฮะย่านะเราก็จะใช้หวีของเรานะฮะในการแกะได้ด้วยนะครับหวีเรานี่สุดยอดจริงซื้อวางหวีเหล็กราคาหกสิบห้าบาท <laughs> หวีตุ๊กตาได้ครอบจักรวาลเลยนะครับน้องๆซิมเอาเบอร์หนึ่งเย้
มันจะยืนไม่ได้เพราะมันมันค่ะ
ขายได้แล้วอีกหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะน้องซิมเอาเบอร์หนึ่งนะฮะโอเค
เดี๋ยวนะไออันนี้เบอร์อะไรเบอร์หก
เบอร์หก
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรที่ขายแล้ว
เบอร์ตอนนี้เหลือแค่สองกับสี่พี่โกหนึ่งน้องซิมเอา
สองกับสี่ห้า
ห้าห้าของคุณของคุณแม่น้องปันดี
โอเคสองกับสี่ไม่เดี๋ยวพี่
โอเค แม่เดี๋ยวเราเรียงนี้เราเรียงนี้
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟฟังก่อน
พี่ก็ฟังก่อนว่า
เบอร์หนึ่งอ่ะสองห้าหกจุดศูนย์หก
สองห้าหกจุดศูนย์หก
เบอร์สองอ่ะสองหกสองจุดสอง
สองหกสองจุดสองอุ้ยพี่หนึ่งจองเบอร์สองแล้วจ้าพี่หนึ่งจองเบอร์สองแล้วจ้า
อ่ะเอาเบอร์สอง
ตอนนี้ถ้าเกิดเหลือเบอร์สี่อันสุดท้ายครับ
อ่ะ
เบอร์สี่อันสุดท้ายเหลือเบอร์สี่สองห้าสองเหลืออันสุดท้ายนะฮะเหลืออันสุดท้าย
เบอร์สี่สองห้าสอง เผื่อพี่ก๊อฟ เผื่อพี่ก๊อฟจะเปลี่ยนใจ
อ่ะน้องฝ้ายได้เปิดของน้องฝ้ายก่อนนะฮะเปิดของน้องฝ้ายก่อน พร้อมนะอ่ะเบอร์สี่พี่เกดเอาเบอร์สี่
อ่ะพี่เกดมาเหรอ
พี่เกดมาจ้าพี่เกดอยู่ญี่ปุ่นแต่ว่าพี่เกดสามารถซื้อได้เย้
<laughs>
ขายหมดแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับน้องๆว่าจะได้ตัวอะไรนะครับมาดูกันจึ๊บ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  เปิดเลยนะครับตอนนี้ลุ้นมากเลยนะครับว่าของน้องฝ้ายนะฮะจะซ้ำหรือเปล่าน้องฝ้ายนะครับน้องฝ้ายนะฮะตอนนี้น้องฝ้าย ซ้ำหรือไม่ ทาดา ไม่ซ้ำใช่ไหมใช่ใช่ดี
หรือเปล่า คือไม่ซ้ำกับตัวที่เราแกะได้ให้
แซลลี่อุ้ยแซลลี่ผมอลังการมากผมใหญ่มากนะฮะดูดิผมใหญ่มากผมหนามาก
แต่จะ อุ้ยแล้วเก้มาพี่ไบร์ท
น้องเลเก้สวัสดีครับนี่ใหญ่มากนี่แซลลี่ดีใจจังเลยสรุปว่าล็อตออสเตรเลียกับล็อตอเมริกาตอนนี้นะซื้อล็อตไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีครอบแล้วนะครับทั้งยี่สิบหกแบบว้าวนี่ดีใจมากดีใจมากดีใจมากล็อตนี้ดีงามนะครับอ่ะเก็บนะฮะเราจะตั้ง stand ไว้แล้วก็เก็บกล่องอันนี้เก็บเข้ากล่องพี่โกปึ๊บ อันนี้เป็นของน้องฝ้ายนะครับน่ารักมากผมอลังการมากแล้วชุดสวยมากนะครับชุดแบบว่าเป็นแบบว่าเหมือนแบบเปื้อนสีนะครับเห็นไหมนี่ชุดมันเหมือนเปื้อนสีสวยๆนะครับเหมือน splatter ใน แอล แอล เลยอ่ะ ตอนนี้สองตัวแล้วนะฮะสองตัวแล้วมีอันนี้อยู่ยูนิคอร์นของพี่ไบค์นะครับแอบโชว์เล็กๆอ่ะต่อไปนะฮะเป็นของคุณแม่น้องปันดีพี่โก
เบอร์ห้า
เบอร์ห้านะฮะเบอร์ห้าอันนี้พี่หนึ่งบอกอยากได้แซลลี่นะฮะ <laughs> อ่ะแกะเลยนะฮะปึ๊บเบอร์ห้าของเรานะฮะใครยังไม่ไปไปติดตามช่องของพี่ปันดีนะฮะปันดี Channel นะฮะไปติดตามกันได้นะครับอ่ะมาดูกันนะฮะเบอร์ห้าของคุณแม่น้องปันดีชึบชึบเป็นฉาก Carnival นะครับ Carnival มาเปิดเลยครับลุ้นมากเลยอะเฮ้ยเป็นเฮ้ยไม่ซ้ำ
ไหนขอดูข้างหลัง
ซ้ำไหมเอ้าเอ้าซ้ำ <laughs> เย้ได้แซลลี่นะได้แซลลี่นะฮะนี่ได้แซลลี่อีกหนึ่งตัวนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรคุณแม่คุณแม่เพิ่งได้ตัวแรก
ใช่คุณแม่เพิ่งได้ตัวแรกนะครับเย้แล้วจะบอกว่าปันดีน่าจะชอบหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมก็ใหญ่อลังการอยู่นะหรือว่าถ้าไม่ชอบตอนนี้มีนางเงือกนะคุณแม่ถ้าเกิดว่าน้องปันดีอยากได้ตัวนางเงือกมากกว่าพี่ไบร์ทมีนางเงือกให้แลกด้วยนะครับอ่ะชึบเอ๊ะมีนางเงือกให้แลกไหมหรือว่ามี
มีนางเงือกให้เล่นหนึ่งตัวมีฮาร์โมนีด้วย
มีฮาร์โมนีด้วยเอาไว้เดี๋ยวให้น้องปันดีเลือกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปพี่โกต่อไปของน้องอูซิม
อูซิมเบอร์หนึ่ง
อูซิมเบอร์หนึ่งนะฮะอูซิมอูซิมอูซิมนะของน้องอูซิมนะครับเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้นะครับนี่สวัสดีครับน้องๆทันค่ะมาทันค่ะ
น้องๆบอกไม่สนใจกล้อง YouTube
อะไรนะ
น้องๆบอกไม่สนใจกล้อง YouTube เลย
โอ้ สนใจแล้วสนใจแล้วไม่ให้พี่โกพี่โก
ไม่วันวันนี้วันนี้เราจะมาให้ดู
อ๋อเน้นเราจะเน้น Facebook อ่าเราจะเน้นการขายใน
การขายของพี่ไบร์ท
Facebook นะฮะนี่น้องๆคนไหนแบบอยากไลฟ์สดการขายนะดูพี่ไบร์ทไว้ได้นะฮะเพราะว่าพี่ไบร์ทเนี่ยไม่ใช้คำหยาบในการขายของเลยนะฮะใช้ความน่ารักอย่างเดียวอืออะไรนะทำแบบเกาหลีไงนะเอ๊ะ อ่ะ
เล่นไปสองครั้งแล้วมุกนี้พอแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้เบอร์เลยนะเบอร์หนึ่งนะของน้องอูซิมนะครับวันนี้นะฮะซิมสู้สู้ซิมสู้สู้มาฮึบได้เป็นฉาก
เบอร์หนึ่ง
carnival นะครับเป็นฉาก carnival เหมือนกันเลยนะครับพร้อมนะ
น้องๆถามว่าหวีซื้อที่ไหน
หวีซื้อที่
ร้านไหนร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง
ร้านขายน้องหมานะฮะร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงอ่ะมาดูกันว่าตัวอะไรจะบอกว่าที่แกะวันนี้น้ำหนักไม่เท่ากันเลย
ครับ
สวิงมากน้ำหนักคือแบบพี่เลือกมาแล้วแบบสวิงมากพร้อมนะหนึ่งสองสามเอ้ยเย้
อ่ะ
<laughs> แซลลี่อีกแล้วแซลลี่ออกสามตัวเอาทำกล้องนี้ด้วย <laughs> เย้ได้แซลลี่ตัวที่สามนะครับแต่ดีนะที่เป็นแซลลี่ตัวเนี้ยเพราะว่าผมนางใหญ่อลังการไงพี่โกอ่ะ
จ้ะ
อ่ะนี่ฮะแซลลี่นะครับแซลลี่อีกแล้วนะฮะแซลลี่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 ออกรัวเลยนะฮะสามตัว
ทันน้องๆมายังทันกันอยู่
ยังทันนะฮะพี่โกจะเป็นวันนี้พี่โกจะรับหน้าที่ในการตอบน้องๆใน YouTube นะอ๋อเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยบางคนแบบมาเจอที่ร้านบอกไหนพี่โกไหนพี่โก น้องๆอยากจะมาดูเจอพี่โกมากกว่าพี่ไบค์อีกนะฮะอ่ะต่อไปพี่โกของพี่หนึ่งของพี่หนึ่งนะฮะกล่อง number two
พี่หนึ่งเบอร์สองเหรอ
<laughs> number two yeah number three number two number two
กล่องละเท่าไหร่น้องๆถาม
กล่องละ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส
ถ้ามาหน้าร้านก็หนึ่งพันถ้วน
ใช่นะมาซื้อหน้าร้าน หนึ่งพัน ถ้วนนะครับ ถูกมากอ่ะเบอร์สองนะครับวันนี้ของพี่หนึ่งนะฮะซึ่งพี่หนึ่งตัวแรกเนี่ยได้ตัวนี้ซ้ำไปนะครับชึบคำว่าซ้ำเนี่ยหมายถึงว่าพี่หนึ่งเขามีแล้วนะครับก็เลยซ้ำ <laughs> อยากได้แซลลี่บ้างอ่าใครอยากจะได้ตัวเนลล่าตัวนี้ก็แลกกันเองนะฮะแล้วมาทักบอกพี่อีกทีหนึ่งโอเคอ่ะนี่นะเบอร์สองของพี่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรพร้อมแล้วเปิดเลย
น้องๆไม่ต้องงงนะว่าทำไมพี่ไบร์ทหันซ้ายหันขวาตอนนี้ไลฟ์สดกันอยู่สองที่
พี่ไบร์ทไลฟ์สดขายของอยู่นะฮะนี่เราจะให้เห็นกล้องนี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคไหมพี่โก
ได้ได้ตอนตอนนี้คือไลฟ์
อ่าอุ้ยมีแมวด้วย
ไลฟ์กันอยู่ใน Facebook ด้วย
ไลฟ์กันอยู่ใน Facebook นะฮะเพราะพี่ไบร์ทกำลังไลฟ์ขายของอยู่นะครับเอ้ยจ้ะอ่ะ ตื่นเต้นจังเลยพอเขาเป็นของพี่หนึ่งอะ
พี่หนึ่งได้ฉากคอนเสิร์ต อันแรกพี่หนึ่งได้คอนเสิร์ตหรือเปล่าเดี๋ยวดูซิ <laughs> ขอดูด้วย
พี่ไบร์ทให้จ้าอ่ะเอาแล้วนะฮะมาลุ้นกันนะฮะว่าของพี่หนึ่งจะเป็นตัวอะไรนะครับหนึ่งสองสามห้า
พี่หนึ่งสาม
สามอีกแล้วนะฮะแต่เชื่อได้เลยว่า
เดี๋ยวมีเดี๋ยวปล่อยได้
ปล่อยได้ <laughs> นี่น้องน้องดีดีนะฮะน้องดีดีของเรานั่นเองนะครับน้องดีดีนะครับตัวนี้ดีดีนะฮะเดี๋ยวไว้รอให้พี่หนึ่งมาเลือกก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะน้องดีดีนะครับน้องดีดีนี่ดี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 นะครับ F ของพี่หนึ่งมีแต่คนบอก F ของพี่หนึ่งนะฮะพี่หนึ่งเปิดไปแล้วสองโหยน่าจะหยิบมาทั้งหมดเลยนะวันนี้คือพี่ไบร์ทหยิบมาแค่หกกล่องเอากลับมาไลฟ์ที่บ้านนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเอามาหมดทั้งยี่สิบกล่องที่มาวันนี้เนี่ยเชื่อได้เลยว่าขายหมดอย่างแน่นอน
ใช่ ร้านพี่ไบร์ทอยู่ที่ไหน
ร้านพี่ไบร์ทอยู่ชั้นหกพันธิพลาซ่าสาขางามวงวานครับน้องๆอยู่ชั้นหกติดริมบันไดเลื่อนมาปุ๊บขึ้นมาชั้นหกติดริมบันไดเลื่อนเลี้ยวซ้ายปุ๊บเจอปั๊บเลยจ้าอ่าเดี๋ยวใส่
มาเราไม่เจอโทรเลย
มาแล้วไม่เจอโทรเลยนะฮะศูนย์ แปด สาม หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่มากล่องสุดท้ายนะของพี่เกดนะฮะในวันนี้นะครับตัวนี้นะนี่ของพี่เกดนะครับซื้อพี่เกดของเรานะฮะตอนนี้ซ้ำอยู่ที่ร้านประมาณ
สองตัว
สองตัวนะครับ <laughs> ทำไมหยิบมาน้อยพอดีพี่ไบร์ทอะแบกของไปส่งไปรษณีย์ก่อนเมื่อตอนเย็นน่ะก็เลยแบบหยิบมาแค่หกเบอร์นะครับจริงๆน่าจะหยิบมาเยอะกว่านี้นะ
อันนี้เบอร์สี่ใช่ไหม
เบอร์สี่จ้าชึบอ่ะพี่โกกล่องสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับน้องๆ <coughs> บวกไปด้วยกับเสียงพี่ไบร์ทที่กำลังจะหายไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสร็จแล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปทำงานภาคอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
พี่เกดยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่พี่เกดเนี่ยพิมพ์มาแล้วพี่เกดบอกว่าควรหยิบมาสิบ
<laughs>
เฮ้ยอุ้ยเป็นฉากที่ไม่ออกเลยในวันนี้นะฮะเป็นฉาก
รถซิ่ง
city นะ city นะฮะเป็นฉากเมืองนะครับ
<chuckles>
city นั่นเอง หุยตื่นเต้นจังเลยอ่ะหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะฮะ อ่ะ
อ่ะ
พร้อมนะฮะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เราขอเข้า เฟซบุ๊ค แป๊บนึง
ว่า
ขอเข้าไปดูว่าพี่เกดได้แล้วยัง
โอเคเราว่ายังเราว่าตัวนี้พี่เกดยังไม่ได้ พี่เกดบอกว่าฉันตื่นเต้นมากฉันตื่นเต้นมากแกะเลยแกะเดี๋ยวนี้
แป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง เราว่าพี่เกดไม่มี
พี่เกดยังไม่มี
ใช่พี่เกดยังไม่มีตัวนี้อ่ะนะเปิดเลยนะหนึ่งสองสาม เอ้ย คารี่ น้องคารี่นะครับนี่เป็นคารี่ signature ของซีรีส์นี้โอ้โหเดี๋ยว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  ผมนางเอาไม่ออก ผมนางเยอะติดกล่องมากเลยพี่โกโอ้โห ผมเยอะมากอ่ะพี่โกเอากล่องไป อ่ะ ตัวนี้คารี่ อ่านี่นะครับตัวนี้เลยหูยผมแบบอลังการมากน้องๆดูสิ นี่ ตัวนี้สวยนะครับคือจะบอกว่าสีผมคารี่ของซีรีส์นี้เหมือนว่าสีเขาจะ fade แบบว่าให้เป็นอมพาสเทลมากกว่าซีรีส์หนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าน่ารักมากเลยนะฮะ นี่พี่หนึ่งได้คารี่ครบไปแล้วสองตัวนะครับ ตอนนี้พี่หนึ่งขาดฮาร์โมนี ที่เป็นตัว rare หายากนะครับแล้วก็ขาดสกายล่าสองตัวนะครับขาดเรนหนึ่งตัวพี่ไบร์ทอยู่ร้านเกือบจะทุกวันนะฮะใครอยากมาวันไหนก็ทักโทรมาถามก่อนก็ได้นะครับ
พี่ไบร์ทอยู่ร้านทุกวันไหม แต่วันจันทร์ไม่อยู่แน่นอน
ใช่วันจันทร์พี่ไบร์ทปิดร้านแน่นอนอันไหนพับหน้ากล้องลงมาหน่อย พับพับหน้ากล้องลงมานิดนึงอ่ะวันนี้นะฮะตัวที่พี่ไบร์ทได้นะครับก็จะมีตัว อะไรนะพี่โกลืมชื่อเนลล่านะครับเนลล่าหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีว้ายล้มจะมีตัวแซลลี่นะครับแซลลี่สามตัวนะครับมี ตัวดีดี้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ตัวคารี่อีกหนึ่งตัวนะครับไหนใครชอบตัวไหนบ้างคอมเมนต์บอกพี่ไบร์ทด้านล่างหน่อย
อ่า น้องถาม เอ้ย มีน้อง น้องบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนพิเศษไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน
ได้เลยครับตั้งใจเรียนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะพรุ่งนี้เพจลงคลิปรีวิวของลุ้นด้วยมาจากญี่ปุ่นนะใครอยากจะดูก็กดติดตามไว้ได้เลยนะฮะพรุ่งนี้แบบที่พี่โกจะลงคลิปใช่ไหมพี่โก
ใช่
โอเค
เย็นๆ
เย็นๆนะลงคลิปเย็นๆชึบอ่ะโอเค ลาน้องๆใน YouTube กันไปก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวจะนอนดึกสำหรับบางคนที่ไปเรียนพิเศษหรือว่าเรียนซัมเมอร์นะหรือบางคนที่ไม่ได้ไปเรียนอะไรแต่ว่าควรจะตื่นขึ้นมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะฮะโอเควันนี้พี่ไบร์ทไปแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องๆอย่าลืมกดติดตามนะฮะกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่อย่ากดอะไรนะหรือกดอะไรได้พี่โก
กดได้
กดได้พี่โกไม่ว่าด้วย
ถ้าไม่ชอบก็กดได้แต่อย่ากด unfollow
แต่อย่ากด unfollow โอเคนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับน้องๆฝันดีมาเร็วไหนพิมพ์พิมพ์จุ๊บจุ๊บพิมพ์หัวใจมาหน่อยเร็วจุ๊บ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  บ๊ายบาย